สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะวันนี้พบกับผมเช่นเคยนะครับ ดิ่งรถสวยนะฮะวันนี้มีรถ มา แนะนำนะครับ คันนี้ได้เป็น Toyota อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะ ผมบอกได้เลยว่า จัดให้แบบถูกที่สุดในท้องตลาดเลยนะครับ ได้เป็นสีขาวด้วยนะฮะคันนี้เป็นปี สิบหก นะครับ เอาไปเลยเพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ฟังไม่ผิดครับ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะฮะ รับไปเลยสำหรับ Toyota อัลติสนะฮะ ไม่เคยเป็นรถแท็กซี่นะฮะ ไม่เคยกลับสี ไม่เคยกอไม้นะฮะ ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้น้ำท่วมนะ จะระบายรถเฉยๆเพราะว่าจะเปลี่ยนหน้าเล่นนะ จะเป็นรถตู้นะ เพราะว่ารถตู้โทรมาบอกแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะมาส่งเป็นรถใหญ่จะไม่มีพื้นที่จอดรถแล้วนะ คันนี้เนี่ยนะฮะ เปิดอยู่ที่ สี่สี่เก้า เลยนะนะครับ เอาไป สามสี่เก้า ลดให้เลยนะ ยอมนะฮะ เพราะว่าจะต้องหาพื้นที่จอดรถแล้วนะฮะ คันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะ การันตีเลยนะฮะ หน้าเดิมท้ายเดิมนะ รถสวยบางเดิมรอบคันนะฮะ ฟรีดาวน์ออกได้ทุกอาชีพนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพ่อค้าแม่ขายนะฮะ เอ่อ แม่บ้านรปภนะ รับสดนะฮะ ขออายุงาน สี่ เดือนขึ้นไปนะฮะ แล้วก็รายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทขึ้นไปนะ โทรมาหาหรือทักมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม นะฮะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ด้วยนะ นี่ครับ นะฮะ มาก่อนได้ก่อนนะฮะ เหลือคันเดียวนะ เหลือคันเดียวนะฮะ รถมาเนี่ยยังไม่ได้สปาทำความสะอาดนะฮะ ก็คือกะว่าตั้งขายแหละนะ แต่ว่า ทาง รถตู้เขาบอกมาแล้วนะ เดี๋ยวจะรถมาส่งนะครับผม ทีนี้ก็ว้าวุ่นนะ ไม่มีพื้นที่จอดนะฮะ ต้องระบายรถนะครับ ก่อนจะเอ่อก่อนจะ ไปชมนะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ กด subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจให้หน่อย แล้วก็ไปรับชมรายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลยนะฮะ ได้เป็นตัว G นะนะฮะ ตัว หนึ่งจุดหก นะ หนึ่งจุดหก G เนี่ย ตัวท็อปนะฮะ ท็อปสุดของตารางนะ ดิสเบรกสี่ล้อ แอร์แบ็กหกใบนะฮะ นี่ฮะ สภาพสวยใสบางเดิมนะ แล้ว โตโยต้าอัลติสเนี่ยนะ บอกได้เลยว่าอึดถึกทนมากนะ แท็กซี่เลยนิยมเอามาทำกันนะฮะ อะไรก็หาง่ายนะฮะ ถูกด้วยนะครับ และคันนี้อย่างที่บอกไปนะฮะ เป็นรถ บุคคลจริงๆนะ ไม่ได้เป็นแท็กซี่กลับป้ายนะฮะนะ ไม่ได้แท็กซี่กลับใจทั้งนั้นนะ และรถสวยบางเดิมเท่านั้นนะอ่ะนะครับ ไปรับชมรายละเอียดตัวรถดีกว่านะฮะ ไฟหน้าเขาได้เป็น multi-reflector นะ โคมไฟสวยๆใสๆอย่างนี้เลยนะนี่ฮะ โคมไฟแท้เดิมนะฮะนะ นี่กระจังหน้าได้เป็นโครเมียมนะ คาดยาวจากโคมไฟหน้าซ้ายไปหน้าขวาเลยนะฮะ ตรงกลางมีโลโก้โตโยต้านะฮะ อยู่ตรงกลางนะ เนี่ยไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะริ้วรอยนะฮะ ไม่เกาะไม่แตกไม่เหลืองไม่ร้าวนะ ด้านล่างเนี่ยได้ไฟตัดหมอกมาด้วยนะ ทั้งสองฝั่งนะ ชายกันชนไม่มีครูดไม่มีเบียดนะ ยังไม่ได้สปาทำความสะอาดเก็บงานนะนี่ฮะกะว่าจะ ชมสวยๆนะฮะ ตั้งขายนะ เขาโทรมาบอกโอ้โหระบายว้าวุ่นเลยนะฮะฝากระโปรงนะฮะนี่ฮะลูบไปไม่มีสะดุดนิ้วไม่มีสะดุดมือนะไม่มีร่องรอยสะเก็ดหินนะครับบางเดิมเลยเดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องเครื่องกันนะครับ ไปไปรับชมกันต่อนะครับนะ โอ้โห รถสวยบางเดิมนะหัวน็อตสวยๆใสๆอย่างนี้นะฮะซีลเดิมนะ ยางกันกระแทกนะฮะนี่ สติ๊กเกอร์ใสนะนะฮะ นี่มันก็มีร่องรอยนิดหน่อยนะเป็นเริ่มจะออกเหลืองนะเพราะมันอยู่ภายในห้องเครื่องเนาะนะฮะ รูพรมนะฮะคมสวยคมชัดนะฮะ ทุกช่องนะนี่ฮะ สติ๊กเกอร์มอกสติ๊กเกอร์เอ่อน้ำยาแอร์นะอยู่ครบนี่สติ๊กเกอร์กันกระแทกสติ๊กเกอร์ใสนะฮะ นี่ครับ ซอกตะเข็บสวยๆงามๆนะฮะเม็ดอาร์คชัดๆนะครับ นี่ เม็ดอาร์คชัดๆอย่างนี้เลยนะครับ โคมไฟหน้าก็แท้เดิมนะ โคมไฟหน้าแท้เดิมนะฮะนี่ ตัว แบรนด์ของซัพพลายเออร์นะไทโกอิโตะนะครับ แท้เดิมนะคานหม้อน้ำนะฮะนี่ฮะเดิมเลยนะครับ คานเดิมนะ โคมไฟหน้าซ้ายหน้าขวานะฮะ นี่ไทโกอิโตะนะครับ กระโหลกโช้คนะ เม็ดอาร์คคมๆสวยๆชัดๆนะครับ นี่ผมยังไม่ได้สปาเฉยๆนะฮะ ดูคานคานหน้ากันด้วยนะด้านล่างเห็นไหม นะฮะ คมๆชัดๆนะฮะ ไม่มีโดนชนมาการันตีล้านเปอร์เซ็นต์นะ เครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งพันหกร้อยซีซีนะฮะ วี วี ที ไอ นะฮะ ฝาครอบเครื่องนะโอ้โหนี่นะโอ้ดูดี เห็นไหมไม่มีคราบน้ำมันนะฮะไม่มีเสื้อสูบไม่โก่งนะไม่มีเปลี่ยนเบเกนเปลี่ยนซีลนะฮะ เสื้อสูบไม่โก่งนะไม่ดันนะดู mark คิว ซี แต้มสีหัวนงหัวน็อตนะครับอยู่ครบชัดเจนนะฮะรถไม่เคยแกะไม่เคยชนไม่เคยอถอดนะนี่เห็นไหมนะฮะ mark คิว ซี อยู่ครบหมดเลยนะฮะ อ่ะ นี่ เอ่อ ท่อยางต่างๆนะฮะไม่มีปีไม่มีแตกไม่มีรั่วซึมไม่มีของเหลวไหลนะฮะฉนวนตอนความร้อนดูดินะฮะไม่ยุ่ยไม่เปื่อยไม่ตกท้องช้างนะคือถ้าดูแลรักษาไม่ดีหรือวิ่งวิ่งใช้งานหนักเนี่ยไปแล้วนะผมบอกได้เลยนะฮะอ่ะมาดูกันต่อนะฮะด้านข้างนะ นี่ด้านข้างเนี่ยได้ล้อแม็กอลลอยนะฮะล้อแม็กอลลอยเป็น two-tone นะฮะเป็นเทาปัดเงานะฮะได้เป็นขอบสิบหกนะฮะได้เป็นขอบสิบหกนะยางปลายปียี่สิบเอ็ดนะฮะปลายปียี่สิบเอ็ดดอกยางหนาๆลึกๆอย่างนี้นะครับ แก้มนะเหลี่ยมสีสันผิวพรรณตัวรถบางเดิมนะผิวเสมอนะสีขาวถ้าทำสีมาเนี่ยสีสีเพี้ยนได้ง่ายมากนะมองผ่าน คลิปผ่านวิดีโอเนี่ยรู้เลยนะรู้เลยนะครับอ่ะ ไปดูกันต่อนะครับ กระจกแท้เดิมครับนะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะฮะรถไม่เคยตีลังกาพลิกคว่ำนะภาษีต่อให้นะเมษาหกแปดนะฮะ นี่กระจกมองข้าง นะครับปรับพับไฟฟ้าไฟเลี้ยว แอล อี ดี ข้างหูกระจกมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะมือเปิดได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับ เปิดมานะภายในเป็น two-tone นะนะฮะเป็น two-tone นะฮะเป็นดำตัดเบจนะฮะชายประตูไม่มีผุนะฮะ มานี่ฮะทางคอนโซลนะครับ ไม่มีร่องรอยการเจาะการงัดแงะนะฮะ ได้ลำโพงมานะฮะไม่พอก็มีลำโพง tweeter มาด้วยนะครับนี่ ซอกประตูเดิมๆครับไม่เคยถอดนะฮะ รถยังไม่ได้สปาเองนะกะว่าตั้งขายนะฮะนี่ฮะชายบันไดนะฮะ ไม่มีกินเนื้อสีนะมีร่องรอยนิดหน่อยนะฮะเดี๋ยวผมขัดให้นะฮะได้ผ้ายางกระดุมนะฮะ เม็ดละเอียดนะฮะเม็ดเล็กนะเข้ามานะฮะเต็มคันนะฮะ เบาะนะครับเบาะฟูๆตึงๆนะเป็นเบาะสีเบจนะฮะนี่ฮะ ภายในเขาได้เป็นสีเบจนะเข้ากับตัว คอนโซลกลางแล้วก็กาบประตูนะครับมาดูที่หัวน็อตประตูหลังนะฮะ นี่ครับ ใสๆอย่างนี้เลยนะฮะ น็อตไม่ขยับนะน็อตประตูหลังนะฮะ หัวน็อตคมๆนะฮะชัดๆนะแผ่นเพจครับนะข้างประตู บีหน้านะฮะ นี่ฮะตรงรุ่นตรงปีสองศูนย์หนึ่งหกนะฮะแผ่นเพจไม่พับไม่ยับไม่งอนะฮะไม่มีร่องรอยการแกะการติดใหม่นะ นี่ฮะรถสวยบางเดิมนะน่าใช้นะครับแล้วราคาบอกได้เลยจัดให้แล้วนะฮะเหลือสามสี่เก้านะหาไม่ได้แล้วราคานี้คิ้วกันศาสตร์ประตูมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะมาดูกันที่ประตูหลังต่อนะครับ นี่ฮะอย่างที่บอกรถสวยน่าใช้คือ มันมันต้องเคลียร์พื้นที่อ่ะเห็นไหมนี่นะฮะนี่รถตู้นะมีทางป้ายแดงนะ แล้วก็แต่ง วี พี นะมาแล้วนะเดี๋ยวเขาจะมาส่งอีกเพียบเลยนะฮะไม่มีพื้นที่จอดแล้วนะต้องระบายนะฮะ นะขอไป บุกหากินกับรถตู้ก่อนนะใครมาเจอผมช่วงนี้ผมบอกเลยโคตรโชคดีอะนะครับนี่ฮะบอกฟูๆตึงๆกว้างขวางนะฮะ ออกได้ทั่วไทยนะทุกอาชีพทั่วไทยนะทักมาเลยได้นะครับพี่นะนะ ไม่มีคูดไม่มีมีเบียดนะฮะล้อแม็กอลอยขอบสิบหกนะฮะ อ่ะมาดูด้านท้ายกันต่อนะฮะ ด้านท้ายเนี่ยมีเซ็นเซอร์กระยะถอยมาให้แล้วสองจุดนะฮะนะ มีเซ็นเซอร์กระยะถอยมาให้สองจุดนะฮะ แล้วก็มีทับทิมสะท้อนแสงนะ ทั้งซ้ายขวานะฮะโคมไฟท้ายแท้เดิมนะ แอล อี ดี Light Lighting นะฮะตัวอักษร โคโรล่าอัลติสนะแล้วก็ตัว หนึ่งจุดหก จี นะครับ นี่ตรงกลางก็จะเป็นแถบโครเมียมนะคาดยาวเลยแล้วก็โลโก้โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะฮะไฟเบรกตรงที่สามนี่อยู่ตรง ในตัวเก๋งนะอยู่ในกระจกนะฮะไล่ฝ้าหลังนะมีครบนะฮะ นี่ครับมาก่อนได้ก่อนนะครับนะ ผมเคลียร์สต็อกเฉยๆนะฮะรถบางเดิมสวยน่าใช้นะเคลียร์สต็อกเฉยๆนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูภายในฝาโครงท้ายกันนะครับ ไปกันต่อนะฮะให้ดูโดยรวมก่อนนะ เดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะครับนะเดี๋ยวสปาทำความสะอาดให้นะนะฮะเนี่ย ซีลอ่อนเดิมจิกง่ายๆนุ่มๆนะ เนี่ยโคมไฟท้ายแท้เดิมนะไทโคอิโตะนะครับ เห็นไหม หัวคมนะฮะสะอาดสะอ้านนะฮะ หมดพลาสติกไม่มีร่องรอยการแกะนะครับ ไอ้นี่ไม่ใช่ถลอกนะไม่ได้ถลอกนะฮะนะ นี่ดูดิ ไม่ได้สปานะฮะตะเข็บเดิมสวยๆครับพี่นะฮะตะเข็บเดิมสวยๆชัดๆคมๆนะฮะ เอสอาร์ชัดๆนะฮะตะเข็บชัดๆนะฮะ เนี่ยรถเหลือแค่สปาทำความสะอาดครับนะได้โครงสร้างเดิม body เดิมสวยๆเลยนะฮะ นี่ครับตะเข็บเดิมสวยๆชัดๆนะฮะถาดท้ายมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ นะตรงรุ่นเลยนะฮะโคโรล่านะฮะมาดูกันในส่วนของยางอะไหล่นะฮะนี่ฮะยางอะไหล่แม่แรงเครื่องมือมีให้ครบเสร็จสรรพนะ นี่ซีลทางมะพร้าวนะ ซีลเดิมนะคนละคนละสีกับตัวตัวถังนะฮะนะจะไม่เป็นสีเดียวกันนะฮะ ไม่มีโดนชนมานะฮะหน้าหลังนะครับรถสวยบางเดิมนะ ได้รถโครงสร้างเดิม body เดิมสุดๆนะเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ทำความสะอาดแค่นั้นเองนะฮะ นี่คืออย่างที่บอกเดี๋ยวผมพาดูนะ ถ้ารถตู้เขาไม่บอกว่าจะเอามาส่งนี่ไม่ไม่ไม่ได้ให้อย่างเงี้ยนะผมบอกเลยใครเจอคลิปนี้ถือว่าโชคดีมาก่อนได้ก่อนแล้วกันนะฮะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับออกได้ทุกอาชีพนะ พยางกระดุมนะดูดินะฮะ เบาะฟูๆตึงๆนะดูดิ มานะครับ ดูในฝั่งคนขับนะ ใช้งานเยอะสุดแล้ว นะครับ ประตูคนขับนะฮะตัวหนังสือตัวอักษรนะฮะไม่ซีดไม่จางนะพนักเท้าแขนบุกนวมหุ้มหนังเป็น soft touch มาให้นะฮะไม่มี ปีกแตกถลอกนะครับ ชายบันไดนะฮะคนขับนะ มีริ้วรอยนิดหน่อยนะไม่กินเนื้อสีนะมีกินตรงนี้นิดหนึ่งนะมีกินตรงนี้นิดหนึ่งนะเห็นไหม นี่บอกตรงๆนะครับตรงอื่นไม่มีนะมีกินตรงนี้นะฮะ หัวน็อตนะครับ สติ๊กเกอร์เติมลมยางนะฮะ อยู่ครบนะดูเบาะคนขับนะ นี่ฮะมีผ่านร่องรอยการใช้งานบ้างแต่ไม่มีปีกไม่มีแตกนะ นะนี่กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะได้เป็นกุญแจรีโมทนะฮะนะ พวงมาลัยนะฮะ สามก้านนะเป็น multifunction นะพวงมาลัยมี ถลอกนิดนึง จริงๆอ่ะ ไม่อยากหุ้มให้ใหม่นะ เพราะมันจะไม่ได้ของเดิม แต่ถ้าใครจะ request นะ ใครจะ request หุ้มให้ใหม่ จัดให้นะครับ อ่ะ นะฮะ ชุดเครื่องเสียงได้เดิมนะฮะ นี่ฮะ เอ่อ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ซี ดี นะฮะ แอร์อนาล็อกปรับใช้งานง่ายนะฮะ เอ่อ มีช่องจุดบุหรี่นะ มาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ แล้วก็ปุ่มสวิตช์ตัวไฟตัดหมอกนะครับ ได้เป็นเกียร์ขั้นบันไดนะฮะ มีตัวโหมด manual นะ สามารถ change เกียร์ได้นะฮะ แล้วก็นะที่วางแก้วน้ำนะฮะพนักเท้าเขียนมีมาให้ครบเสร็จสรรพนะฮะ นี่ อ๋อ นี่ลืมให้ดูนะ เดี๋ยวจะบอกว่า นี่ ใหม่ๆเลย ผมจะเปิดเนี่ยนะครับ เอาไปเลยนะ เหลือสามสี่เก้านะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนหกพันห้า นี่จะเคลียร์พื้นที่บอกตรงๆนะครับ จะเคลียร์พื้นที่แค่นั้นนะ อ่ะเดี๋ยวผมตรวจให้นะครับ อ่ะคันนี้นะครับ New เอ่อ Toyota อัลติส หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบหก นะฮะตัวราคาเหลือ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อน หกพันห้าร้อย บาทตลอดสัญญานะครับ ใครสนใจติดต่อสอบถามทักมาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หก ศูนย์ สอง สี่ สี่ สาม เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้นะฮะ ก่อนจากกันฝากกดไลค์กด subscribe นะฮะ เป็นกำลังใจแล้วก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับ ไปในตัวเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมีรถจัดโปรให้อีกเยอะแยะมากมายนะฮะ เผื่อเด้งเตือนไปที่หน้าจอโทรศัพท์แล้วมีคันไหนถูกตาต้องใจเหมือนกันนี้ จะได้ทักทายเข้ามาพูดคุยสอบถามกันนะครับ วันนี้ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมากครับ แล้วพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ